สวัสดีครับ มาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว อีกหนึ่งเหรียญครับ นี่ไปเหมามาได้นะ เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรครับ นี่สวยงาม ซูมไปดูนิดนึง ชื่อเหรียญโชคดีนะฮะ นี่รุ่นโชคดี25 2536นะครับ หลักร้อยเลยนะฮะ สภาพนี้หลักร้อยมีโค้ดด้วยครับ มีโค้ดด้วย นี่ สวยงาม สวยงามมากนะ นี่ ซูมให้ดูอีกนิดนึง โอ้ยังแจ่ม หลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อย ร้อยต้นๆเลยนะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวบอกวิธีสั่งกดลิงก์ด้านล่างนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูวิธีสั่งยังไง เดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่ ทักแชท ทัก LINE ID ได้ หรือว่าจะเป็นเพจร้านก็ได้ครับ เจ้าของใจดี น่ารักนะ เดี๋ยวจะเปิดอย่างนี้ให้ดูนะ นี่ กด ถ้าสมมติเราอยู่บน YouTube ใช่ไหม แล้วกดเพิ่มเติม ปึ้ง กดเพิ่มเติม กดนี่ ลิงก์สินค้า คลิก ถ้าเราจะดูราคาก่อน เราก็เปิดเข้ามาดูปุ๊บ ถูกใจไหม มีรูปนะ กดดูรูปได้ 2 รูป รูปใหญ่ก็ด้านล่างนะ มีคลิปวิดีโอดูในเว็บอีก นี่ กดดูนี่ รูปใหญ่นะฮะ สั่งผ่านเว็บก็ได้ สั่งผ่านเว็บจะเสียค่าส่ง 50 นะ ถ้าสั่งผ่านไลน์ไม่เสียค่าส่ง อย่างนี้ 200 ไม่เสียค่าส่งด้วย นี่ ถ้าสั่งผ่านไลน์นะ สั่งผ่านไลน์หรือว่าสั่งผ่าน แล้วแต่สะดวก แต่ถ้าจะเป็นไลน์จะง่ายกว่า เพราะว่า Messenger ของ Facebook อะมันเหมือนมันรวนแล้วมันมีปัญหานะนิดหน่อย แต่ก็ทักมาได้ แต่มันจะเด้งช้าแค่นั้นเองนะครับ ไลน์จะง่ายกว่านะ นี่ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่าโดนโกงหรือว่ากดลิงก์ไม่เจออะไรนี่ เปิดร้านมา 10 ปีนะ นี่เปิดปี 57 แล้วก็อัปเดตร้านค้า นี่วันนี้ 16 นะ 67 นะ 2567 10 ปีนะ ไม่ต้องกลัวโดนโกงว่า เฮ้ย พี่ที่ทักลิงก์ไปแล้วมันกดไปลิงก์ไปดูดเงินไปอะไรไม่ใช่นะฮะ ไม่มี แล้วก็แอดไลน์ ID เพิ่มเพื่อนตรงนี้ปึ๊บ อีกทีหนึ่งช้าๆนี่ คลิกลิ้งค์เพิ่มเพื่อน นี่ กดเพิ่มเติมตรงนี้ปั๊บ คลิกลิงก์ คลิกลิงก์ นี่ line ID นะ นี่ก็จะเปิด line ID เป็น หน้าผมเลยเอ้ยไม่ใช่ ร้านนี่ร้าน stonestory55 คุณไม่สามารถเพิ่มตัวเองได้ผมไม่เพิ่มตัวเองไม่ได้นะ แล้วก็ หรือว่าจะดูที่คอมเมนต์ คอมเมนต์นี้ผมยังไม่ได้ปักไว้ ปกติผมจะปักคอมเมนต์นี้ไว้นะแต่ว่าวันนี้ไม่มีเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ ดูอันนี้ นี่ กดที่คอมเมนต์กดที่เพิ่มเติม อันนี้เป็นลิงก์สินค้ากดตรงนี้ แล้วคลิกลิงก์เพิ่มเพื่อนช่องทาง YouTube ช่องทางเพจ Facebook ติดต่อสามารถติดต่อได้ตรงนี้นะ ว่าใครชอบสินค้าชิ้นไหนติดต่อทักมาได้ ส่วนใหญ่จะมีแต่คนมาขายไม่มีคนซื้อ <laughs> หยอกหยอกนะฮะ นี่หลักร้อย นี่เหรียญนี้สภาพสวยๆเลยซื้อไปเก็บได้ไม่แพงด้วยนะครับนี่200 บาทพร้อมส่งไปเลย200 บาทพร้อมส่งไปเลยนะนี่200 บาทพร้อมส่งไปเลย จบ200 บาทปี36นี่โหพระ30 ปี200 บาทนะไม่ต้องไปจับฉลากลุ้นว่าพระจะโอ้โห ราคาเท่าพระใหม่เลยนะ200 บาทพร้อมส่งซื้อไปเก็บได้ไปคล้องได้นะหมอจ้อยแคล้วคลาดปลอดภัยดีมากเลยนะครับค้าขายสุดยอดเลยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ